ครับเดี๋ยวต่อไปเมนูของเราก็คือ หลนเต้าเจี้ยวหรือเต้าเจี้ยวหลนนะฮะ ทีนี้วัตถุดิบที่เราใช้การหลนก็คือเป็นเครื่องจิ้มเนาะ รสชาติของเขาก็จะมีความกลมกล่อมทุกรสนะคะมีหวานมีมันมีเค็มทุกอย่างเสมอกันนะฮะเราจะไม่ค่อยทำหลนให้ออกรสเปรี้ยวเพราะว่าถ้าเรากิน หลนเปรี้ยวอ่ะเพราะหลนจะใส่กะทิถ้ากะทิเปรี้ยวมันจะเหมือนกะทิบูดนั่นเองนะทีนี้วันนี้เนี่ยเราใช้เป็นเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวจริงๆปกติต้องใช้เต้าเจี้ยวที่เป็นเต้าเจี้ยวขาวแต่ว่าเนื่องจากภาคใต้ไม่นิยมทานกันเต้าเจี้ยวขาวเราก็ได้เป็นเต้าเจี้ยวที่เป็นเต้าเจี้ยวดำอย่างเงี้ยก็ใช้ได้แต่ควรจะล้างสักหน่อยให้มีความเค็มเขาหายออกไปหมดนะฮะ ถ้าไม่ใช้เต้าเจี้ยวใช้อะไรได้บ้าง เขาก็ใช้ปูเค็มก็ได้ปลาเค็มก็ได้ปลาร้าก็ได้ปลาดุกร้าก็ได้ใช่ไหมครับพี่เจอะไรก็ได้ที่มีความเค็มเนี่ยเราสามารถเอามาทำเป็นตัวหล่นได้นะฮะอย่างที่บอกรสชาติหล่นจะมีความเสมอทุกรสวัตถุดิบตัวต่อไปก็คือหมูสับกับกุ้งสับนะฮะ หอมแดงซอย นะฮะแค่นั้นแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหั่นท่อน แล้วก็มีไข่ไก่ในกรณีที่ถ้าเกิดน้ำเรายังไม่ขลุกขลิกพอเราใส่ไข่ไก่ลงไปช่วยอ่ะทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลย วิธีการทำก็คือใส่ตัวหางกะทิกับหัวกะทิลงไปนะฮะ แกงนี้หรือว่าหล่นนี้เราจะไม่ทำให้เขาแตกมันดังนั้นเราใส่ตัวหัวและหางลงไป แล้วเราก็ใส่ตัวของเป็นที่เป็นเนื้อสัตว์ก็คือหมูลงไปเลย กับเต้าเจี้ยวนะฮะนี่เทคนิคเลย สีของตัวหลนจะต้องเป็นสีขาวนวลนะ ไม่แตกมันจนเกินไป ทีนี้ใส่หมูสับ โอ้ หมูกระโดด วิธีการก็คือเราพยายามใส่หมูลงไปแล้วคนให้เขาแยกตัวออกมาจากตัวน้ำกะทิเราจะไม่ปล่อยให้เขาเป็นก้อนๆนะลุงนะเพราะหลนเวลาเราตักกินเราจะตักกินเหมือนเป็นน้ำจิ้มเครื่องจิ้มใช่ไหมดังนั้นหมูที่ดีจะต้องสับให้ละเอียดแล้วก็ขาดออกจากกัน ถ้าเราซื้อหมูบัดช่อมาจากตลาดอันนั้นต้องมาสับเพิ่มนะหมูบดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้หมูบดเลยมันจะเป็นก้อนใหญ่เวลาตักมาเป็นเครื่องจิ้มแล้วมันจะไม่นวล เราก็ใช้ไฟอ่อนๆกลางๆแล้วก็บี้หมูให้ละลายออกจากกันในสูตรมีกุ้งด้วยกุ้งสับแต่เราใส่กุ้งไปตอนหลังเพราะกุ้งมันสุกเร็วเนาะหลังจากนั้นเราก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ โอเค ใช้ไฟอ่อนๆคนให้หมูเต้าเจี้ยวทุกอย่างเขาสุกเสมอกัน
ไม่มี
เร่งหน่อย พอถ้าเกิดหมูทุกอย่างเขาละลายกับน้ำกะทิเข้ากันแล้วเราก็เร่งไฟขึ้นได้นิดนึงเนาะ อย่างที่บอกเต้าเจี้ยวมีความเค็มอยู่แล้วดังนั้นเวลาเราปรุงก็ใส่เกลือได้นิดหน่อยนะฮะแล้วก็ตัวของน้ำตาล ทุกอย่างรสต้องเสมอกันเนาะอย่างที่บอกมีความมันมีความหวานมีความเค็ม แล้วก็จะหอมในส่วนของพริกชี้ฟ้าสดลงไปด้วย ทีนี้เรามีอะไรบ้างไหมครับ
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกใส่นิดนึงให้มีความเปรี้ยวนิดหน่อยกลมกล่อมไม่เปรี้ยวโดดนะลูกนะ รสชาติเสมอ แล้วก็สีต้องขาวนวล ตอนนี้นะฮะในส่วนของหล่นของเราตอนนี้ทุกอย่างมันเดือดแล้ว เห็นไหมทุกอย่างมันจะเดือดเข้าที่กันแล้วเนื้อหมูทุกอย่างละเอียดแล้วเราก็ขอใส่กุ้งลงไปอย่างที่บอกว่ากุ้งมันสุกง่ายเนาะ ก็ตามด้วยกุ้ง พอใส่ลงไปแล้วก็ต้องรีบบี้เขาไม่ให้เขาติดกันเป็นก้อนนะลูกเนาะ ไฟอย่าแรงสำคัญเลย หลังจากนั้นก็ตามด้วยตัวหอม หอมแดงซอย
ไข่ไม่ต้องใส่
แต่งหน้าด้วย ผักชี